โอ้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 น้ำซัดไปนะ นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อาหารคือหน้าตาดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ Phuket นะคะ คุณสมหมายค่ะ น้องเฮชหาดลายันนะคะทุกคนแนนนั่งที่ร้านพอ เดี๋ยวคุณสมหมายจะพาเที่ยวใช่ไหมลูก น้องเฮช
Wait for me. Keep watching you when you leave. Something new. Keep hoping you feel this too.
เตียงที่นั่งก็50 บาทผ้าก็ 50 บาทค่ะทุกคน นั่งโต๊ะทานอาหารเขาก็จะไม่ชาร์จนะคะ ก็เหมือนร้านอาหารติดทะเลทั่วไป
Holding on and on and on and on. Hoping.
ตรงที่แนนอยู่คือหาดลายันค่ะ หาดลายันคือจะยาวมาจากตรงโน้นเลยค่ะ เดินไปสู่ทางโน้นก็คือหาดบางเทาค่ะทุกคน สองหาดเชื่อมกันค่ะ
Suburbia,
เป็นหาดที่เงียบสงบมากค่ะ
fun is all we want. Two kids come
ชากาแฟมีเครื่องดื่มมี อาหารก็น่าทานค่ะ อาหารเขาคือหลากหลายมากค่ะทุกคนที่นี่ เอ๊ะ ไปเล่นมาเหรอ ไหนดูซิ ไหนไหนไปเล่นทรายมาเหรอ เออ มา เด็กโดนน้ำเด็กโดนน้ำ ว้าเด็กโดนน้ำเหรอลูก อีคุณสมหมายชอบทะเลไหมลูก เอ๊ะ กลัวเหรอ ดูเปียกเลยค่ะเปียกเลย ออกออกให้พี่เขา ออก กลัวไหมล่ะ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  ไปแล้วลูก จะไป สั่งปูมาหนึ่งตัว
นี่น้ำจิ้มไก่แล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนเด็กชายเล่นน้ำเด็กชายหนาวสั่นเลยเหรอลูกเด็กน้อยน้อยหนาวหนาวหนาว ทะเลทะเล
Pick me up, 'cause nothing feels as good as summer love.
ใครเป็นเด็กดีให้รางวัลเด็กดีเด็กดีไหมเบาๆ Hold on one at a time เด็กดีหรือเปล่าเดี๋ยวอาบน้ำนะ เด็กดีวิ่งเรียกชื่อก็ไม่ขานรับไม่มีการตอบสนองเลยเด็กดี น้ำก่อน No, it's cool, right? น้ำเสร็จเรามารีวิวน้ำหอมดีกว่าน้ำหอมเราเป็นไง หอมหอมไหมหอมไหมฉีด โอเค หอมจังเลย หอมจังเลยมันหอมใช่ไหมคะไหนน้ำหอมมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ หอมใช่ไหม นี้จะพาชมบรรยากาศไฟดับ ไฟดับมาทานข้าวแต่ร้านอาหารเขายังเปิดค่ะไหนอุ้ยบรรยากาศดีค่ะทุกคน มีลูกค้าค่ะทุกคน ไฟเพิ่งดับ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
I can get to know you better living in sweet suburbia.
เขากว้างมากเลยค่ะทุกคน กว้างแล้วก็แบบน่านั่งมาก
Come alive in a night rush. I'll be the girl next door, you be my summer crush. Yeah, I think you should come and pick me up, 'cause nothing feels as good
นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อาหารคือหน้าตาดีค่ะทุกคน
Two kids come alive in a night rush. I'll be the girl next door, you be my summer crush. Yeah, I think you should come and pick me up, 'cause nothing feels as good as summer love.